มื้อนี้ก็ขอสวัสดีแฟนๆ ยูทูบช่องยุทธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทองกันสู่ผู้สู่คน ที่พี่ที่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นลูกหอยเชอรี่สีทองที่ได้จากการเพาะฟักไข่หอย 5 ถึง 60 พวง จึงสิได้ลูกหอยบ่น้อยกว่า 5,000 โต หรืออาจจะฮอด 6,000 โต ที่พี่ที่น้องเห็นอยู่ในกระชังแห่งนี้นะครับ หลังจากที่เฮาได้นำเอาถุงตาข่ายมุ้งฟ้าในคลิปที่แล้วที่ทางฟาร์มเฮาได้นำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ก็คือเอาลูกหอยอยู่ในตาข่ายมุ้งฟ้ามาปล่อยเลี้ยงในกระชังบก หลังจากอนุบาลไปแล้ว 30 มื้อนะครับ ที่นี่นะครับ ที่มานำเสนอพี่เสนอน้องในมื้อนี้นะครับ ลูกหอยที่เฮานำเอาออกจากตาข่ายมุ้งฟ้าที่อนุบาลไปแล้วนะครับ นำมาปล่อยเลี้ยงไปในกระชังแห่งนี้นะครับ ซึ่งมื้อนี้ทางฟาร์มเฮาก็สิขอแนะนำวิธีการเลี้ยงและการดูแลลูกหอยเชอรี่สีทอง จากการอนุบาลลูกหอย 30 มื้อแล้วมาปล่อยเลี้ยงไว้ ซึ่งพี่น้องเห็นอยู่ในมื้อนี้นะครับ เป็นลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ ลูกหอยเชอรี่สีทองที่ทางฟาร์มของเฮาได้เลี้ยงผ่านมาแล้ว 15 มื้อนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็โตขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ บางตัวก็เป็นไซส์เหรียญ 50 สตางค์แล้วก็มีนะครับ ซึ่งวิธีการเลี้ยงและการดูแลลูกหอยเชอรี่สีทองที่ทางฟาร์มเฮาได้ทำมาและก็ปฏิบัติมา ที่พี่ที่น้องเห็นลูกหอยในขณะนี้ก็คือปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องน้ำนะครับ คันพี่คันน้องอนุบาลลูกหอยเชอรี่สีทองได้แล้วนะครับ น้ำถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่หนึ่งนะครับ พยายามอย่าให้น้ำในกระชังของเฮาเน่าเสีย ซึ่งสิเป็นปัญหาที่ทำให้ลูกหอยเชอรี่สีทองแทนที่สิได้ 5 ถึง 6,000 โต ก็อาจสิเหลือบ่ถึงได้ 100 โต ก็คือลูกหอยสิขาดออกซิเจน คันน้ำเน่านะครับ เกิดแก๊สในกระชังเลี้ยง จึงสิทำให้ลูกหอยของเฮา หนึ่ง กินอาหารบ่ดี สอง ต่อมาก็สิตายยกกระชังกัน แต่ในมื้อนี้เคล็ดลับของทางฟาร์มเฮาก็คือมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำทุก 3 วัน หรืออาจจะเป็น 5 วัน อันนี้ก็แล้วแต่ปริมาณอาหารที่เฮาให้ลูกหอยเฮากิน คันให้มาก มันเหลือหลาย เฮาก็สังเกตเบิ่งนะครับ คันน้ำมันเขียวคล้ำ น้ำออกเป็นสี บ่ใสนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ประโยชน์ของการเปลี่ยนถ่ายน้ำในกระชังนะครับ ก็จะทำให้ลูกหอยของเฮากระปรี้กระเปร่านะครับ กินอาหารดีนะครับ เมื่อมันกินอาหารดีมันก็สิเจริญเติบโตดีนะครับ ซึ่งทางฟาร์มเฮาเดี๋ยวนี้นะครับ การเลี้ยงดูลูกหอยเชอรี่สีทองในขณะนี้นะครับ ก็จะใส่หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับ หว่านรอบภายในบริเวณกระชังนะครับ ให้ทั่วบริเวณในตอนแลงของคู่มื้อ กะว่าให้ลูกหอยเชอรี่สีทองเฮาได้กินกันให้ทั่วทุกตัวนะครับ อาจจะหว่านประมาณ 2 ถึง 3 กำมือนะครับ ยามมื้อเช้าเฮาก็มาสังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าเฮาให้หัวอาหารมากเกินไปนะครับ หัวอาหารก็สิลอยเต็มกระชังอยู่ นี่เฮาก็ควรที่จะลดปริมาณลงนะครับ หลักการง่ายๆ การให้อาหารนะครับ ในการอาหารที่เลี้ยงลูกหอยเชอรี่สีทองของทางฟาร์มเฮา ที่เน้นในหัวอาหารปลาดุก แล้วก็ใส่สาหร่ายผงชูรส ส่วนพืชผักอื่นๆ ทางฟาร์มเฮาสิบ่ให้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดเป็นน้ำเขียวเร็วนะครับ น้ำเสียเร็ว เนื้อตัวของลูกหอยเชอรี่สีทองก็จะเป็นสีเขียวมรกต พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ เนื้อตัวของลูกหอยเชอรี่ของฟาร์มเฮาแทบสิบ่มีตะไคร่จับนะครับ เพราะว่างดพืชน้ำที่มีใบสีเขียวนะครับ ใบของมันที่เมื่อลูกหอยกินเข้าไปแล้ว ขับถ่ายออกมาแล้ว มันก็สิมาเกาะตามเนื้อตามตัวของลูกหอย ทำให้ลูกหอยของเฮาบ่เจริญเติบโต นำบ่ซ้ำสีบ่งามพร้อม ขายก็บ่ได้ราคานะครับ หลักการง่ายๆ ที่ทางฟาร์มเฮาได้เพาะเลี้ยงลูกหอยมานี่ก็คือหลังจากอนุบาลแล้ว ให้หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็ก เปอร์เซ็นต์โปรตีน 30 เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่สาหร่ายผงชูรส แล้วก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำ 3 วัน 5 วันนะครับ เพื่อให้ในกระชังมีก๊าซออกซิเจนครับ ถ้าลูกหอยขาดอากาศหายใจ ในกระชังบ่มีอากาศ ทำให้ลูกหอยตาย สำหรับมื้อนี้นะครับ ทางฟาร์มเฮาก็ขอขอบคุณ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมกันเป็นอย่างดี สำหรับมื้อนี้ก็คือเป็นคลิปที่ติดตามลูกหอยที่ อนุบาลแล้วเอามาเลี้ยงในกระชัง ว่าอัตราการรอดเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิรอดดี ก็คือหนึ่ง เปลี่ยนถ่ายน้ำให้มันสะอาด ประมาณ 3 วัน หรือ 5 วัน อันนี้ก็แล้วแต่ความสกปรกของน้ำ สองก็ให้สาหร่ายผงชูรสเป็นอาหารเสริม เอาละ สำหรับมื้อนี้นะครับ คันพี่คันน้อง ผู้ทุกคนที่ถูกอกถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม